สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ ฝนตกพายุเข้าเลย 3-4 มื้อนะครับบ่ได้ออกเกี่ยวข้าว บ่ได้ออกเกี่ยวข้าว 3-4 มื้อนะ ช่วงหันก็เช็ครถครับ เช็ค สกรู2แล้วก็เดินระบบไฟพวก พัดลมนะครับเดินระบบไฟเช็คระบบไฟพวกพัดลมพวก พัดลมเป่าหน้าหัวเกี่ยวพัดลมคนขับ เหลือหลังคาครับหลังคาบ่ทันได้ไปซื้อ เหลือหลังคา หลังคาก็ได้แล้วครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปซื้ออยู่60ก็จอดครับ จอดด้วยกัน มื้อนี้นะครับพี่น้องฟ้ามันอยากเปิดออกจังหน่อยเนี่ย นี่ แต่ว่าก็ยังขึมๆอยู่ครับ ยังขึมๆอยู่เดี๋ยวคลิปนี้ มา เพิ่น พี่น้องเพิ่นขอมานะครับว่า ให้ผม เฮ็ดคลิปสอนขับนะครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้เอาทำความรู้จัก บางอย่างก่อนนะครับ ทำความรู้จัก อยู่ ตรงคนขับนะครับ รถกระสอบกับรถตรงมันจะบ่คือกันนะครับ บ่คือกัน2จุด3จุด บ่คือกันนะครับ <coughs> ของผมนี่เป็นอุ่มที่ติดตั้งจาก อุ่มมือสองมานะครับ
ขอโทรศัพท์เล่นหน่อย
ถ่ายคลิปอยู่ ลูกสาวมาขอโทรศัพท์ไปเล่น ของผม ตัวยกทอทรง ใส่ว่าวปิดเปิดนะครับนี่ ถ้าเขาจะยกทอทรงเขา เขาก็ยกขึ้นนะครับเอาน้ำมันจากนิ้วกวักนะครับ นี่เป็นใส่ก๊อก3ทางเอา ถ้าเขาส่งเนี่ยเขาก็เก็บทอเดียวเขาก็กดลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับนี่ หมุนซ้ายหมุนขวาเดี๋ยวพาเบิ่งข้างบนครับ ครับข้างบนตรงนี้ก็เป็น ตัวขึ้นสายพานเวลาปล่อยเขานะครับขึ้นสายพานเวลาปล่อยเขา นะครับขึ้นสายพานเวลาเขา เอาท่อส่งเขานี่ไปใส่รถ ขนนะครับ รถขนเขา นี่ก็สวิตช์ไฟครับเฮ็ดขึ้นมาเองสวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟด้านนี้มี2ตัวครับมีพัดลม พัดลมตัวนี้ นี่พัดลมตัวนี้นะครับ สงสัยมีหมองฟิวหลุดรวมพี่น้อง ผมมันท่านได้เช็ค ดีอยู่ มือแรกติดอยู่ครับแต่ทีนี้เปิดบ่ค่อยอยากติด ตัวนั้นก็น่าเป็นอยู่ใต้นี่นะครับสวิตช์นี้เดี๋ยวจังสิแกะเบิ่ง นี่ครับ เป็นสวิตช์ เครื่องบินนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ คร่าวๆ ตัวนี้เป็นตัวยกปากนะครับ สำหรับมือใหม่ ยกปากนะครับนี่เป็นตัวยกปาก นี่คือสมมติว่าเรานั่งถึงรถนะครับยกปากเอาปากลงนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวยกนิ้วกวักครับนี่ที่ผมมาถุงมือใส่ไว้ นี่ยก ขึ้นลงนะครับ นี่ เป็นตัวยกนิ้วกวัก ขยับมาด้านนี้ นี่ก็เป็น สวิตช์กุญแจครับหน้าปัด หน้าปัดเวลาผมเกี่ยวกับผมจะเร่งอยู่ประมาณ 2,500 นี่นะครับ ประมาณ 2,500 นี่ครับถ้าเขาบ่สะอาดเท่ากับเร่งขึ้นอีกน้อยนึงให้มันได้ประมาณ 2,800 นี่นะครับนี่ได้ ถ้าเขาล่มนี่ก็ประมาณ 2,200 2,300 นะครับ นี่คือหน้าปัด นะครับ ตัวนี้ก็สวิตช์ไฟครับ สวิตช์ไฟ นี่ สวิตช์ไฟตัวนี้บ่มีหยังครับ เพิ่นเพราะว่าแต่สงสัยมันเป็นสวิตช์ของรถเกี่ยวนะรถไถนะครับไฟเลี้ยว นี่ก็แต่ครับ แต่ ตัวนี้เกียร์ครับ เกียร์นี่ เวลาเกียร์ผมก็ใส่เกียร์ high เลยครับใส่เกียร์ high เกียร์ high เวลาขึ้นรถนี่ก็เกียร์ M แน่เกียร์ L แน่นะครับ M นี่สิกลางๆครับ นี่ M นี่เกียร์กลาง ถ้ามักเร็ว เกียร์ high ครับ เกียร์ L นี่ช้านะครับ เกียร์ L นี่ช้า นี่ก็เดินหน้าถอยหลังครับ นี่ก็เดินหน้าถอยหลังครับนี่ เดินหน้าถอยหลังครับนี่ ก็บ่มีหยังหลายครับ อันนี้คลิปนี้ผมเฮ็ดแนะนำก่อนนะครับแนะนำนี่คันเร่งครับ คันเร่ง คันเร่งนะครับ ตัวนี้คันเร่ง ตัวนี้คายข้อนะครับ คายข้อเวลาเขาเกี่ยวเขามัน ติดข้อ ติดข้อพันข้อจังซี่นะครับ เราสามารถคายได้ มาทางนี้ครับ สองคันกีเดียนี่ ตัวนี้เป็นขึ้นตู้นะครับนี่ นี่ขึ้นตู้ นี่ขึ้นปากครับ นี่ ขึ้นปากเกี่ยว นะครับปากเกี่ยว ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเขาสิคายข้อนี้ เวลาเขาติดเขาก็ปลดปากนะครับ ก็คาย อย่างนี้นะครับคายข้อ ตรงขึ้นตู้น้ำนะครับ ตรงนั้น เป็นสวิตช์ พัดลมนะครับพัดลมดูดอยู่คอถ้าเวลาเฟืองมันไปอุดตัน เขาก็กดสวิตช์ตัวนั้นนะครับแต่ของผมต่อตรงเรียบร้อย นี่ครับมุมมองข้างบน มุมมองบนเดี๋ยว ตอนไปเกี่ยวเขาผมจังสิสอนวิธีขับ ลงคันหน้าตอนลง นะครับตอนลงตอนขึ้นขั้นแท่นะครับเขาต้นไม้ เสียงรถ ตอนเขาต้นไม้นะครับนี่ผมจังสิ เหตุวิธี สอนนะครับเขาต้นไม้มีคนขอมาอยู่ครับคนขอมาอยู่มุมมองก็ประมาณนี้นะครับข้างบน ก็จอดมานี่ 3-4 มือแล้วครับ จอดมานี่ 3-4 มือเทรลเลอร์จอดเดี๋ยวพูดครับในสวนใหญ่ข้างๆกันรถไถก็จอดอยู่ข้างๆกันนะครับ อันนี้ก็สายไฟสาย พัดลมนะครับกับไฟ สองหลังนี่ เอาไว้สองหลังนะครับ เวลาเขาแจ อันนี้ก็ <coughs> กระจกสองขางครับ กระจกสองขาง นี่ครับประมาณนี้แหละ กระจกสองขางครับ นี่ก็ไฟ นะครับบ่มีหยังครับประมาณนี้แหละ นี่ครับเขาก็ตั้งเอามากแบบนั้นเขาก็ตั้งเอาให้มัน ดูดีนะครับ ดูดีเบิ่งง่าย นะครับเห็นเบิ่งง่ายเฮาเบิ่งง่าย เวลาถอยนะครับ ก็ซอยได้ ระดับหนึ่งครับ ซอยได้ระดับหนึ่ง นี่ครับ สำหรับคนที่ขอมาว่าให้ผมสอนครับกับคลิปนี้ผมแนะนำ บางอย่างนะครับนี่ถ้าเฮานั่งอยู่ประมาณนี้นี่ลืมปลดตู้ตัวละ สตาร์ทเครื่องบ่ติดเลยนี่ เพราะว่ามันหนักตู้นะครับตอนสตาร์ทที่จริงมันก็บ่มีเซ็นเซอร์หรอกครับเซ็นเซอร์อยู่นี่ผมก็ถอดออกแล้ว เซ็นเซอร์ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งครับนี่เบรก เหยียบลงนะครับ เหยียบลงอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกนะครับนี่มันจะมีตัวล็อกอยู่นี่แหละ มีสุขันเหมือนกันนะครับ รถ70นะครับ การครับ ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งใน ช่วงหน้างานอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่า มันต่างกันนะครับ มันต่างกันแบบไหน ไฮ่นาบางพื้น ไฮ่นากับทางลงบางหม่องมันบ่คือกันนะครับเราก็ต้อง ใส่ความคิดความอ่านใส่หัวมันสมองของตัวเองนะครับ ใส่หัวมันสมองของตัวเอง ใส่หัวมันสมองของตัวเองนะครับการขับ เฮ็ดจังได เฮาสิไป ไล่ใดนะครับเฮ็ดไปจังไดเฮาจังสิบ่ติดขัดนะครับ เฮาสิไปไล่ใดไปจังไดเฮาก็ มันขึ้นอยู่นำเฮานะครับการขับนะครับ ขึ้นอยู่นำเฮา นะครับขึ้นอยู่นำเฮา เฮาสิลงจังได บางอย่างบางเทื่อนะครับบ่จำเป็นต้องลงขอบเลยก็ได้ นะครับลงกลางก่อนก็ได้นะครับ ก็เบิ่งตามลักษณะของคันนานะ บางเจ้ามันก็มีทางข้าม ไว้แล้ว ก็บ่ต้องขุดบางเจ้าก็ได้ขุดนะครับ บางเจ้าก็ได้ขุด นะครับ ขุดหน่อยขุดหลายก็แล้วแต่คันแท้สูงคันแท้ต่ำนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับมาแนะนำ นะครับบาง อุปกรณ์การ control มีตัวใดแน่นะครับผมก็ได้แนะนำไป นะครับคือจังตัวนี้ ยกนิ้วกวักนี่ครับยกนิ้วกวักตัวนี้ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่ รู้จักอยู่แล้วก็ บ่เป็นหยังครับบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ บ่ต้องอวดเก่งนะครับ คนที่เพิ่น บ่ทันเป็นบ่ทันรู้จักนะครับเพิ่นก็ต้องการความรู้นะครับ เพิ่นก็ต้องการความรู้ตัวนี้ก็ ยกปากนะครับทั้งเบิดเลย ทั้งเบิดจากข้อนี้นะครับส่งกำลังมาจากกระบอกไฮดรอลิกข้างล่าง ยกปากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่ก็เกียร์ นะครับบ่มีหยังครับ ประสบการณ์นะครับล้วนๆนะครับมันจะสอนให้เอง แรกๆผมเคยเป็นเด็กน้อยตรงเขานี่นะครับ ก็ด้วยประสบการณ์ไป แต่ข้าวรถ60ออกใหม่ๆนะครับก็ได้ขับได้จับได้บาย ได้จับได้บายนะครับผมก็มาขับแมคโครเป็นผมก็ไปขับรถแมคโครถ้าแกเพิ่นก็ซื้อรถเกี่ยวใหญ่ ก็เริ่มมีประสบการณ์ นิดหน่อยครับเริ่มมีประสบการณ์แล้วก็แม่ผมก็มาซื้อรถเกี่ยว ก็พอนะครับมาซื้อรถเกี่ยวให้ ก็เฮ็ดรถเกี่ยวมาได้6 ปีครับ จนบ่ได้จ้างช่างพุ่นนะพี่น้องซ่อมซุมื้อนี้เฮ็ดเอง ถ้าบ่หนักหนาอีดีนะครับ หรือว่า เฮาด่วนๆเครื่องมือเฮาบ่ถึงนะครับในช่วงหน้างานที่มันเป็น ที่ผมเจอในช่วงหน้างานที่มันมีปัญหาก็คือ ที่ได้จ้างช่างนะครับลูกปืนข้อ ปืนข้อมันแตก ปืนข้อมันแตกแต่ปีนี้ผมก็สิเปลี่ยนเลยอยู่ครับ ก็สิเปลี่ยนเลยล่ะ ปืนข้อมันแตก มีแค่นั้นนะครับเหลือหันก็มีลูกปืนเหลือแตกผมก็เฮ็ดเองนะครับก็บ่มีหยังล่ะรถผมมีแค่นี้ ที่มีปัญหา นะครับ ถังอุ่มก็บ่ทันได้เช็คปีนี้ ระบบของถังอุ่มนะครับยังบ่ทันได้เช็คอยู่ เดี๋ยวก็สิค่อยเช็คไปนะครับเพราะว่ารถผมเขาก็ติดอุ่มมาได้ปีนี้ปีแรกก็ ผมก็ยังบ่ทันมีความรู้ปานใดนะครับบ่ทันมีความรู้ปานใด ที่บอกว่าบ่มีเลยก็เป็นไปบ่ได้นะครับก็พอเดาๆออกได้อยู่ว่าตัวใดเป็นตัวใดนะครับทางในมัน ก็อยากเช็คอยู่ครับเดี๋ยวหาเวลาว่างๆเดี๋ยวผมเช็คและถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คนที่ขอมาว่าให้ผม สอนขับนะครับ ก็เป็นคลิปเป็นการแนะนำก่อนนะครับเดี๋ยวสอนขับเจอกันอยู่ที่หน้างานนะครับ สำหรับคนที่เก่งแล้วก็ ผ่านไปนะครับ สำหรับคนคลิปนี้สำหรับคนที่บ่ทันเป็นซะเลยนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าบ่ทันเป็นเลยนะครับ กับประมาณนี้นะครับบ่มีหยังนะครับรถเกี่ยว ที่เหลือคือประสบการณ์นะครับ มันจะสอนเราเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าอยาก หูหยังเดี๋ยว คอมเมนต์กันมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมหูผมก็จะเฮ็ดคลิปลงให้นะครับถ้าผมบ่ทันหูผมก็จะไปหาความรู้มาลงให้นะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยครับสวัสดีครับ